สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากับหัวข้อความรักนะคะ เข้าตรีมวาเลนไทน์ให้นะคะ วันนี้ก็จะให้คุณเลือกไพ่ Pick a Deck 2กอง 1 หรือ 2 คนที่คุณนึกถึงนะคะ หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ หรือใครก็ได้ที่คุณนึกถึง เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ หัวใจของเขา โอ้ยตายให้เลือกไพ่ก่อนโทษที เลือกมาค่ะ 1 หรือ 2 เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่ 1 ก่อนนะคะ คนที่เลือกเด็กนี้เนาะ สดๆเพียวๆกันไปเลย อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นวาเลนไทน์ใครสนใจที่จะเรียนนะคะ เรียนทางจิตวิญญาณแล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ ผ่านพลังงานของไพ่แล้วก็เป็นคอร์สที่ใส่หลักสูตรพิเศษเข้าไปให้นะคะ แล้วก็ราคาก็พิเศษมาก ปีหนึ่งสอนแค่ 3 ครั้งนะคะ นี่จะเป็นรุ่นแรกของปีนี้ เนาะเราเรียนกันเดือนมีนาคม ยังไงก็ทักมาถามหาแอดมินได้นะคะ ทักมาดูโปรโมชั่นได้ ตอนนี้เหลือว่าง 3 ที่นั่งนะคะสำหรับห้อง 1 นะ มาดูคนที่เลือกกองนี้ คนที่คุณนึกถึงตอนนี้ เขาเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณ คนที่คุณนึกถึง เอาตรงๆเป็นคนที่เลิกลากันไปแล้ว หรือจบความสัมพันธ์ไปแล้ว เงียบไปแล้ว แต่ถ้าไม่ใช่แสดงว่าคุณเลือกผิดกองนะคะ ลองไปเลือกกองใหม่ดูเนาะ คนคนนี้ นะคะ น่าจะมีการแบบ ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงของการ อยู่กับตัวเอง พัฒนาตัวเอง หรือว่าเขา move on กับตัวเองเรียบร้อยแล้วล่ะ ดิฉันว่า น่าจะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟ นะคะ น่าจะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟ คนนี้จะมีความเป็นแบบอีโก้นิดนึง เป็นคนมีเสน่ห์นะ ดูดี มีเสน่ห์ เป็นคนเก่ง แต่จะเป็นคนที่มีอีโก้นะคะ เหมือนเด็กนิดนึง บางครั้งจะนิสัยแบบดื้อเหมือนเด็กนิดนึง มี The Hangman มันมีโหมดของความคิดถึงคุณขึ้นมา คนนี้ เราจบความสัมพันธ์ไปแล้ว นะคะ เขาก็ move on กับตัวเองแล้ว แต่มันเหมือน มันก็ไม่แปลกที่คุณมาส่องเขา เพราะเขาเองก็คิดถึงคุณ นะคะ เขาเองก็คิดถึงคุณ มาดูคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณแบบไหนยังไง ความดี เขารู้สึกดีกับคุณ สิ่งที่เขาคิดถึงคุณมันเป็นความ การที่เราแบบมีจิตใจที่ดีกับเขา ปรารถนาดีกับเขา หวังดีกับเขาตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ มีโมเมนต์ของแบบไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แล้วเขาก็รู้สึกว่า นอกจากคุณจะเป็นคนที่ จิตใจดีแล้ว คุณยังเป็นคนที่โรแมนติก น่าหลงใหลด้วย นะคะ คุณเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตพอสมควร แล้วก็จริงจังกับความสัมพันธ์นะ แล้วก็ปรารถนาดี หมอโบรู้สึกว่า เขาน่าจะเสียดายคุณนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ แล้วก็เขาทำอะไรฉันก็จริงจังทุ่มเต็มที่ แล้วก็หมอโบรู้สึกว่าคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณ มันน่าจะมีบางอย่างที่คล้ายกรรมเก่าคาม่า ประมาณว่า สิ่งใดที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเขาและก็คุณ ทีนี้พอไม่มีคุณแล้ว เรื่องนั้นมันเกิดขึ้นกับเขาอีก แล้วมันทำให้เขา <laughs> คิดถึงเรื่อง ที่ยังไม่ได้ปลดล็อกกับคุณ นี่ ตอนนี้เขาน่าจะมีสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเขา แล้วมันทำให้เฮ้ยเขาคิดถึงคุณขึ้นมาเลย มาดู เขาคิดอะไร เขาคิดยังไงกับคุณคะ ณ ตอนนี้โมเมนต์นี้ โอ้ Devil พลังงานนี้น่าจะยังไม่ได้ขาด นะคะ สิ่งที่เขาคิดถึงมันยังมีความหลงไหลอยู่บ้าง มันมีความ หลงไหลแบบ18พุทธ นะคะ กับคนคนนี้ หรือ สิ่งที่เขาคิดถึงคุณมันเป็นตัวตนของคุณ การที่คุณเคยดูแล take care เอาใจใส่เขา เคย เป็นถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ deep มากนะคะ ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์ ระดับที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วหรือ deep พอสมควรพูดคุยกันในเรื่องของโครงสร้างอนาคตเรียบร้อยแล้ว แต่คนนี้น่าจะมาในลักษณะของคาม่าลักษณะอย่างนี้คือลักษณะของคู่กรรม นะคะ มาดูว่าความรู้สึกที่เขามีถึงคุณนะคะ ตอนนี้คือ ไม่มั่นใจ นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบสร้างเรื่องสร้างปัญหาแล้วเดินออกจากชีวิตเรา นะคะ หรือเขาถ้าเขาไม่เดินออกจากชีวิตคุณ แสดงว่าจักรวาลจัดสรรให้ใครสักคนออกจากชีวิตคุณ แล้วช่วงนั้นมันก็เป็นเขาต้องเดินออกจากชีวิตคุณนั่นเองนะคะ หมอโบรู้สึกว่า เขาเสียดายคุณ เขาเสียดายแบบความเป็นอ่อนโยน ความเข้าอกเข้าใจ ความเป็น คนรักที่ดีของคุณน่ะ หมอโบว่าเขาน่าจะ มีความตัดสินใจพลาด แล้วเขาก็มาสำนึกแล้วว่าเขาพลาดอะไร การที่เขา move on ไปอ่ะ ที่จริงเขาไม่อยากจะทำ แต่เนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรแล้ว เขาไม่ได้มีประโยชน์ในชีวิตคุณ คุณไม่ได้มีประโยชน์ในชีวิตเขา whatever มันจำเป็นต้อง move on จำเป็นต้องตัดใจ นะคะ เนื่องจากน่าจะไม่มีสถานการณ์ที่ support และเอื้ออำนวยให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อ ดูความเครียดของเขา เขาเครียดเขาทุกข์มาก นะคะ หมอบอกว่า มันจะยังหลงเหลือความแบบ ความเชิงเสียดาย มาดูในเรื่องของ ความรู้สึกที่ ลึกซึ้งที่เขามีถึงคุณ เขาอยากคุยกับคุณ เขาอยากคุยกับคุณอีกสักครั้งหนึ่ง เขาอยากได้โอกาสจากคุณ เขาอยากคุยกับคุณนะคะหมอโบรู้สึกว่าคนคนนี้เขาอยากคุยกับคุณ พลังงานของเขา บอกไปแล้วเด่นชัดเขาจะเป็นธาตุไฟ นะคะลองมาเป็นพิจิกเป็นพฤษภ เป็นมีนก็ได้ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าเขาฝากบอกอะไรคุณคะ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไร เขาอยากคุยกับคุณ อยากติดต่อคุณ เขาไม่อยากพลาดคุณ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ คุณเป็น The Empress คุณเป็นคนที่ ดูดีมีเสน่ห์สวยหล่อมีคุณค่า เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปเลย เขาพลาดไปแล้ว เขาอยากได้โอกาส นะคะ เขาอาจจะรู้ตัวแหละว่าเขารักคุณ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ เขาอยากให้คุณให้อภัยแล้วก็คืนดีกับเขา เขาอยากได้โอกาส ไม่รู้ว่าการให้อภัยการคืนดีมันจะยังสามารถเป็นไปได้ไหม แต่ในใจลึกๆของเขา เขายังแอบแฝงด้วยคำว่าโอกาส แล้วก็การกลับมา แล้วก็การที่แบบ เมตตาอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย โอเค ก็ใช้วิจารณญาณนะคะ <laughs> เดี๋ยวไป move on คนที่เลือกกองที่สอง มากองสองก่อน กองสอง มาดูคนที่คุณนึกถึงตอนนี้ คนที่คุณนึกถึงตอนนี้เป็นยังไง หนึ่งถ้วยเลย คือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้หรือเพิ่งเริ่มต้นใหม่ก็เป็นไปได้เช่นกัน ตอนนี้สถานการณ์ของพวกเรามันเหมือนมาครึ่งทางแล้ว หรือ อาจจะเป็นแบบมาได้เกินครึ่งทางหรืออะไรก็ตาม แต่มันมีเหตุการณ์ที่ครึ่งๆกลางๆ อยู่ในความสัมพันธ์ ไม่ได้อ่อนๆออมๆนะ แต่มันเป็นแบบ ไม่เต็ม ไม่ใช่ มันเป็นสถานการณ์ที่มันบอกไม่ถูก กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเกิดขึ้น ในชีวิตของคุณแล้วเขา คนนี้มีความเป็น คนที่มั่นใจในตัวเอง นะคะ แล้วก็มีอีโก้พอสมควร นะ พลังงานของเขาน่าจะเป็น energy ของชาวธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก หรือว่าเมษเมถุนก็ได้ หรือแม้แต่ตัวของคุณเองนะคะ ตัวของคุณเองอาจจะเป็นพลังงานของชาวมังกรนะคะ ชาวสิงห์ ชาวเมถุน หรือชาวกันก็ได้ นะคะ มีความเป็นธาตุลมสูง เอาเป็นว่าคนที่คุณถามถึงคนคนนี้นะคะ มาดูว่า อ๋อ เข้าใจแล้ว สิ่งที่มันเป็นแบบ 50% ในความสัมพันธ์เนี้ย มันน่าจะเป็นในเรื่องของการไม่ได้ สมมติว่านัดว่าจะทำสิ่งนี้ก็ไม่ทำ ตบมือข้างเดียวไม่ดัง ไม่ได้มีส่วนร่วมหรือว่า support ในบางเรื่อง นะคะ ระหว่างคุณแล้วก็เขาต่างคนต่างเป็น นะคะ แต่ความรักเนี้ยมันยังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ ต่างคนต่างมั่นใจ แล้วมีอีโก้มาขัดตรงกลางอย่างเงี้ย มีอีโก้มาขัดตรงกลาง มาดูว่า เขาคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณคะตอนนี้ เหมือนเมื่อกี้เลย <laughs> คิดว่าคุณดูดีมีคุณค่าเป็น The Empress สวยหล่อนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีอ่ะ เป็นคนที่ มีความน่าเชื่อถือมั่นคง เป็นคนที่อบอุ่น นะคะ แล้วเป็นคนที่ friendly รักอิสระ ไม่รักอิสระ คุณน่าจะเป็นคนที่รักน้องหมา รักน้องแมว รักเด็ก แต่เป็นคนที่มีความสุขได้ คุณอาจจะเป็นใครสักคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุขอยู่ในโหมดที่แบบ เป็นได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางครั้งนะคะ โหมดของความอารมณ์ดีของเขามันอารมณ์ดีของคุณ หรือว่าโมเมนต์ที่ดีของคุณมันทำให้แบบละลายหัวใจเขา แต่ว่าบางครั้งคุณก็ไม่สนไม่แคร์เหมือนกัน บทที่จะไม่สนไม่แคร์ บทที่จะ introvert ฉันก็ introvert ขึ้นมานะคะ ซึ่งสิ่งนี้หมอโบรู้สึกว่าต่างคนต่างรู้ตัวตนของกันและกันเรียบร้อยแล้ว คนนี้น่าจะเป็น karma คนที่คุณถามถึงน่าจะเป็นคนที่เคยคุณและเขาเคยดิวกัน เคยเจอกันมาแล้วในอดีตชาตินะคะ มีพันธสัญญาบางอย่างร่วมกัน แต่บางทีความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ มันให้อิสระซึ่งกันและกัน ให้สเปซให้พื้นที่ซึ่งกันและกันนะ มาดูว่าคนคนนี้ เขาอยากจะบอกความในใจอะไรถึงคุณในช่วงนี้ ช่วงวาเลนไทน์ไหม หรือช่วงไหนก็ตาม ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรคะ เขารักคุณ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกคุณว่าเขารักคุณนะ เป็นสองถ้วย เขาอยากให้คุณกับเขาอะทำไมมัน เขาอยากให้คุณกับเขาหันหน้าเข้าหากัน นะคะ หันหน้าเข้าหากัน หรือมีเวลาร่วมกัน หรือเดินทางด้วยกัน หรือไปไหนสักที่หนึ่งด้วยกัน อาจจะชวนคุณเร็วๆนี้ ถ้าบอกคุณได้เขาอยากจะบอกคุณอาจจะอยากจะชวนคุณแบบไป vacation ไปเดินทางไปทริปไปท่องเที่ยวอะไรสักอย่างนะคะ หรือไปทำบุญ <laughs> ชวนกันไปทำบุญก็ได้นะคะ บางคน ถ้ามัน deep กว่านั้น เขาอยากจะบอกคุณว่ามันก็จะมีโหมดหนึ่งของการที่ บางเรื่องเขาใจออก บางเรื่องคุณใจออก แต่เขาก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันถูกละลายพฤติกรรม หันหน้าเข้ามาคุยกัน แล้วก็ ร่วมเส้นทางไปด้วยกันได้ไหม ประมาณนี้ในใจลึกๆของเขานะ ซึ่งเขาอาจจะไม่เคยบอกกับคุณก็ได้ The World ขึ้นมาเห็นไหม เขาอยากที่จะ ให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยไปในทิศทางที่ดี มีอะไรที่มันนั่นก็คืออยากจะให้เป็นเหมือนคู่บุญอะไรอย่างเงี้ย เป็นเนื้อคู่ เป็น soulmate ไปซะอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเขารักคุณ นะคะ บางคนอาจจะเป็น long distance หรือว่าทางไกลก็ได้นะคะ ระยะทางไม่ได้มีปัญหากับฉันนะ เพราะว่า ฉันรักเธอแล้วฉันก็เชื่อมั่นในเธอนะคะ สี่คทาขึ้นมา บอเชื่อว่าบางคนถ้าเป็น long distance เขารอคุณ เขารอวันนั้นของเรา หรือบางคนถ้าคุณกับเขาอยู่ร่วมกัน เขารอการที่คุณจะให้โอกาสให้เวลาหรือว่าขยับความสัมพันธ์อีกสักนิดนึง นะคะสี่ดาบ สี่ดาบมันเป็นเหมือนแบบ ที่จริงมันเป็นการเตรียมตัวเป็นการวางแผนมาดูเขาเตรียมตัวอะไร การเปลี่ยนแปลง เหมือนเคสของพวกคุณมันเคยมีปัญหาเรื่องเลิกลากันไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเขาอยากให้คุณและก็เขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหลังจากประสบการณ์ที่ผ่านมาตอนที่เราเลิกกันหรือตอนที่เรามีปัญหากัน นะคะ เพราะว่า เหมือนบางทีอ่ะมันมีในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่มันผุดออกมาจากความรู้สึกของเขา ซึ่งในทางกลับกันเขาอาจจะขาด หรือไม่คุณอาจจะขาด ก็ได้นะคะเรื่องของการดูแล โอเค สุดท้ายขอ3ใบให้สำหรับคนที่เลือกกอง2 3ใบนี้ สิ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าหมอโบมองเห็นว่าความสัมพันธ์ของคุณเคยมีปัญหามา แต่ว่าเขาก็รักคุณแล้วคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะ ให้อยู่กับปัจจุบัน ก้าวข้ามผ่านความผิดพลาดของเขาความผิดพลาดของเราในอดีต เพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรถ้าเราจะยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆนะคะเราก็ทำวันนี้วันปัจจุบันให้มันดี นะคะ อันนี้คือ คุณรู้ไหมว่าที่จริงเจ้าสองถ้วยมันก็คือสัญญาใจจากอดีตชาติแต่ว่ามันมี นี้ขึ้นมา มันเป็นคนที่ถูกเป็นลิขิตแล้วว่าคุณจะต้องเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้มันเป็น soul contract มันเป็น soul contract ระหว่างคุณและก็เขา ที่จะร่วมกัน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือทำให้ความสัมพันธ์นี้มันออกมาในรูปแบบที่เติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกันได้ โอเควันนี้บางทีมันอาจจะไม่ได้ฝั่งหนึ่งอาจจะยังไม่ได้แบบ กระเตื้องขึ้นหรือรับรู้แต่นี่มันบ่งบอกว่า จุดจุดนั้นจะมาถึงในเรื่องของ ในความสัมพันธ์ของพวกคุณคือการเติบโตทางจิตวิญญาณโอเคนะคะก็ขอให้คุณโชคดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ